สวัสดีทักทายเพื่อนๆคอบอลทุกทุกท่านนะครับอยู่กับผมเช่นเดิมจ๊อช ฟันธงนะครับและสำหรับฟุตบอลในค่ำคืนวันจันทร์นี้ก็พอมีอยู่บ้างนะครับวันนี้ผมคัดมาห้าคู่เช่นเดิมนะครับซึ่งทั้งห้าคู่ในวันนี้เนี่ยไฮไลท์ก็จะอยู่ที่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ ซิตี้วันนี้จะมีคิวเตะเจอกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับและแน่นอนครับทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะไปทางไหนกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันได้เลยแต่ก่อนนี้เราจะเข้ารับชมคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลผมก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกท่านนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับ และสำหรับคู่แรกในวันนี้เราไปเริ่มกันที่ศึกเซกุนดาดิวิชั่นเป็นลีกรองของสเปนครับก็จะเป็นคู่ระหว่างเรอัล ซาราโกซ่าจะเป็นบ้านต้อนรับการมาเยือนของสปอร์ติ้งกิกอนนะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเดราโมเรตาจะเตะกันในเวลาตีสองครึ่งนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันนะครับเจ้าบ้านครับเรอัล ซาราโกซ่าอยู่อันดับที่สิบเจ็ดนะฮะแข่งไปแล้วยี่สิบสี่นัดมีอยู่สามสิบสามคะแนนส่วนฝั่งสปอร์ติ้งกิกอนนะครับอยู่อันดับที่สี่แข่งไปแล้วยี่สิบสี่นัดมีอยู่สามสิบเก้าคะแนนนะครับก็เป็นทีมอย่างกิกอนเนี่ยมีคะแนนมากกว่าซาราโกซ่าอยู่ที่หกคะแนนด้วยกันนะครับ Head to Head ครับคู่นี้เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับเป็นซาราโกซ่าเก็บชัยชนะไปได้สามนัดเสมอกันหนึ่งนัดแล้วก็เป็นกิกอนครับเก็บชัยชนะไปหนึ่งนัดโดยที่เกมล่าสุดที่เจอกันก็เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเป็นฝั่งสปอร์ติ้งกิกอนเปิดบ้านเสมอกับเรอัล ซาราโกซ่าไปที่สกอร์สองประตูสองครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการเรอัล ซาราโกซ่าเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งแล้วก็เสมอไปสี่เกมโดยที่ในรอบห้าเกมหลังสุดนี้เรอัล ซาราโกซ่าไม่เคยแพ้ใครนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ซาราโกซ่าไปเสมอกับอัลคอร์คอนไปที่สกอร์ศูนย์ประตูศูนย์ผลประกอบการของซาราโกซ่าในรอบห้าเกมซาราโกซ่าผ่านเงินไปที่หนึ่งเกมยกไปสองเกมแล้วก็ผ่านลบไปที่สองเกมนะครับส่วนฝั่งสปอร์ติ้งคีคอนฟอร์มห้านัดหลังสุดคีคอนชนะไปหนึ่งเสมอสามแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่คีคอนนะครับเปิดบ้านแพ้กับบลาซิ่งไปได้สกอร์สองประตูหนึ่งผลประกอบการของสปอร์ติ้งคีกอนในรอบห้าเกมคีกอนผ่านทำเงินไปที่สองเกมแล้วก็ผ่านลบไปที่สามเกมนะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างเรอัล ซาราโกซ่าต่ออยู่ที่ราคาปปนะครับราคาณตอนนี้อยู่ที่ซาราโกซ่าต่อที่ราคาปปถ้าเราไปต่อฝั่งซาราโกซ่าราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดหนึ่งหนึ่ง ถ้าเราไปลองฝั่งสปอร์ติ้งคีกอนนะครับราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า ก็ซึ่งคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานบนตารางคะแนนก็แน่นอนครับเป็นสปอร์ติ้งกิกอนผลงานบนตารางคะแนนก็ดูดีกว่าชัดเจนนะฮะซึ่งเป็นกิกอนเนี่ยมีคะแนนมากกว่าซาราโกซ่าอยู่ที่หกคะแนนโดยที่ภาพรวมของฟอร์มการเล่นนะครับจะเห็นได้ชัดว่าทั้งสองทีมในช่วงหลังก็มักจะไปออกที่หน้าเสมอซะส่วนใหญ่ซาราโกซ่าถึงแม้ว่าจะไม่แพ้ใครในห้าเกมสุดแต่ว่าผลเสมอก็มีถึงสี่เกมนั้นและมีเกมชนะไปเพียงแค่เกมเดียวนะครับส่วนฝั่งสปอร์ติ้งกิกอนเนี่ยมีเกมชนะไปหนึ่งเกมแพ้ไปหนึ่งเกมแล้วก็มีเสมอไปถึงสามเกมก็ทั้งสองทีมถือว่าเป็นสองทีมจอมเสมอณช่วงนี้เลยก็ว่าได้นะครับซึ่งจากกำแพงที่ตั้งไว้วันนี้เป็นฝั่งซาราโกซ่าเจ้าบ้านต่อที่ราคาปอปอเนี่ยส่วนตัวผมว่าวันนี้ซาราโกซ่าก็น่าสนใจมากกว่าเนื่องจากซาราโกซ่าณช่วงนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทีมแพ้ยากในเซกุนดาดิวิชั่นถึงแม้ว่าสปอร์ติ้งกิกอนเนี่ยจะมีผลงานบนตารางคะแนนหรือว่ามีผลงานภาพรวมถือว่าดูดีกว่าแต่ถ้าเทียบณชั่วโมงนี้เรอัล ซาราโกซ่าก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่แพ้เกมในบ้านยากซึ่งสามเกมหลังสุดในบ้านของซาราโกซ่าไม่แพ้ใครนะครับมีเสมอไปหนึ่งแล้วก็ชนะไปสองเกมนะครับส่วนทางกับฝั่งกิกอนนะครับเกมเยือนเนี่ยถือว่าไม่ค่อยจะสวยนะ มีชนะไปหนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปสองเกมนับจากห้าเกมหลังสุดชนครับจากภาพรวมและในราคาที่ผ่านมาเป็นเจ้าบ้านอย่างซาราโกซ่าต่อที่ราคาบปคู่นี้ส่วนตัวผมมองไปที่เจ้าบ้านอย่างซาราโกซ่าที่มีเกมในบ้านมักจะเหนียวแน่นและก็แพ้ยากคาดว่าวันนี้ฝั่งเจ้าบ้านอย่างเรอัล ซาราโกซ่าจะเปิดบ้านเฉือนชนะไปได้ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สองนะครับข้ามไปกันที่ศึกกัลโช่เซเรียอาก็จะเป็นคู่ระหว่างหมาป่าแห่งกรุงโรมโรม่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของกาญารี่นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามสตาดิโอโอลิมปิโกณกรุงโรมจะเตะกันในเวลาตีสองสี่สิบห้านะครับเรามาดูสถิติ head to head กันก่อนเลยนะครับคู่นี้ครับ head to head วัดผลจากห้าเกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันนะฝั่งโรม่าเอาชนะไปได้สี่ครั้งแล้วก็เป็นฝั่งกาญารี่เอาชนะไปได้หนึ่งครั้งนะครับโดยที่เกมหลังสุดกันก็เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเป็นฝั่งกาญารี่เปิดบ้านแพ้กับโรม่าไปที่สกอร์สี่ต่อหนึ่งนะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการโรม่าเก็บชัยชนะไปได้สามแล้วก็แพ้ไปสองเกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่โรม่าบุกไปเอาชนะซาแลร์นิตาไปได้ด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งการทำเงินของโรม่าครับในรอบเกมโรม่าทำเงินไปที่หนึ่งเกมยกไปหนึ่งเกมแล้วก็ผ่านลบไปที่สามเกมนะครับส่วนฝั่งกายารี่ฟอร์มห้านัดหลังสุดกายารี่ชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปที่สามเกมนะครับเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่กายารี่เปิดบ้านแพ้กับโตริโนไปด้วยสกอร์สองต่อหนึ่งการทำเงินของกายารี่ในรอบเกมกายารี่ผ่านทำเงินไปที่สองเกมแล้วก็ผ่านลบไปที่สามเกมนะครับแล้วก็ภาพรวมของผลงานบนตารางคะแนนครับคู่นี้ครับฝั่งโรม่าก็อยู่อันดับที่หกของศึกกัลโช่เซเรียอานะแข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดมีอยู่สามสิบห้าคะแนนส่วนฝั่งกายารี่รั้งอันดับที่สิบแปดแข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดมีอยู่สิบแปดคะแนนนะครับซึ่งในราคาคู่นี้ก็ดูว่าแรกเริ่มเดิมทีจะเป็นโรม่าเจ้าบ้านต่อที่ราคาหนึ่งลูกก่อนที่หลายๆสำนักราคาจะไหลไปตรงกันที่โรม่าต่อที่ราคาลูกกลมลูกครึ่งราคาหน้าตอนนี้ก็มาอยู่ที่โรม่าเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกกลมลูกครึ่งถ้าเราไปต่อฝั่งโรม่าราคาน้ำเจอที่ สองจุดศูนย์แปด ถ้าเราไปลองฝั่งกายารี่ราคาน้ำเจอที่ หนึ่งจุดแปดสาม นะครับซึ่งเนี่ยถ้าเรามาดูราคาไหลนะครับจะเห็นได้ชัดว่าราคาแรกเริ่มเดิมทีน่าจะเป็นโรม่าต่อที่ราคาหนึ่งลูกแล้วก็ทุกๆสำนักทุกๆค่ายเนี่ยราคาไหลไปที่โรม่าต่อที่ราคาลูกกลมลูกครึ่งซึ่งจากราคานี้ส่วนตัวผมมองว่าโรม่าก็เป็นอีกหนึ่งทีมที่มักจะเล่นในบ้านได้ดีเกมนี้ผมอ่านว่าโรม่าน่าจะเก็บสามแต้มไปได้แต่จากกำแพงที่ตั้งไว้นะฮะเป็นโรม่าต่อที่ราคาลูกกลมลูกครึ่งถ้าเรามาดูฟอร์มณปัจจุบันนะโรม่าภาพรวมเนี่ยสามนัดหลังสุดนะครับโรม่าก็ถือว่าชนะมาสามเกมรวดเลยนะไม่ว่าเป็นการเอาชนะเวโรนาเอาชนะอัลชบับในเกมกระชับมิตรแล้วก็ล่าสุดเอาชนะซาแลร์นิตาส่วนฝั่งกายารี่ครับก็แพ้มาสองเกมติดต่อกันเป็นการแพ้กับโฟซิโนเน่แล้วก็แพ้กับโตริโนคาบ้านไป สองหนึ่ง ซึ่งถ้าเรามาดูสถิติอีกหนึ่งตัวนะครับก็ต้องยอมรับเลยว่าโรม่าเป็นอีกหนึ่งทีมที่เล่นในบ้านเนี่ยผลงานก็ค่อนข้างจะยอดเยี่ยมเลยนะในเก้าเกมในบ้านหลังสุดของโรม่านับในทุกรายการนะครับโรม่าชนะได้เจ็ดแล้วก็เสมอไปสองเกมโดยที่ในรอบเก้าเกมเนี่ยโรม่าไม่เคยแพ้ใครในบ้านเลยนะครับส่วนฝั่งกายารี่เกมเยือนนะครับชัด ชัดๆเลยนะ สิบ เกมหลังสุดเกมเยือนของกาญารี่ในทุกรายการนะครับกาญารี่ไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไปสามเกมแล้วก็แพ้ไปถึงเจ็ดเกมฉะนั้นเนี่ยจากภาพรวมและราคาที่เปิดมาวันนี้เป็นโรม่าต่อที่ราคาลูกครึ่งส่วนตัวผมมองว่าด้วยการที่โรม่ามีเกมเย่าที่ค่อนข้างจะแข็งแกร่งเป็นอย่างมากบวกกับกาญารี่มีเกมเยือนที่ค่อนข้างจะอ่อนยวบผมมองว่าวันนี้โรม่าจะเก็บสามแต้มในบ้านได้ไม่ว่าจะมองมุมไหนวันนี้ผมมองว่ากายารี่น่าจะรอดยากแต่จากกำแพงที่ตั้งไว้เป็นโรม่าต้องยิงสองเม็ดถึงจะได้กินเต็มนะผมก็ยังมองย้ำไปอีกว่าวันนี้โรม่าจะยิงเกินเลยราคาที่ต่อรองคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่หมาป่าแห่งกรุงโรมอย่างโรม่าไปรอลุ้นเม็ดที่สองฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สามนะครับข้ามไปกันที่ศึกลาลีก้าสเปนในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างราโย่ บาเยกาโน่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเซบีย่าคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามอัลซาดาจะเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับราโยอยู่อันดับที่สิบสามนะฮะแข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดมีอยู่ยี่สิบสี่คะแนนส่วนฝั่งเซบีย่ารั้งอันดับที่สิบหกแข่งไปแล้วยี่สิบสองนัดมีอยู่สิบเจ็ดคะแนนนะครับ สถิติ Head to Head คู่นี้เคยเจอกันห้านัดหลังสุดในทุกรายการนะครับก็เป็นเซบีย่าทำผลงานได้ดีกว่านะโดยที่เซบีย่านะครับเจอกับราโยเนี่ยเซบีย่าเอาชนะไปได้สามครั้งเสมอกันหนึ่งครั้งแล้วก็เป็นราโยเอาชนะไปได้หนึ่งครั้งซึ่งเกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันก็ต้องย้อนไปเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เป็นเกมที่เซบีย่าเปิดบ้านแพ้กับราโย่ บาเยกาโน่ไปด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์นะครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการราโยในรอบเกมครับราโยไม่เคยเอาชนะใครได้เลยเสมอไปสองแล้วก็แพ้ไปที่สามเกมโดยที่เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ราโยนะครับแพ้กับแอตมาดริดไปที่สกอร์สองประตูหนึ่งการทำเงินของราโยในรอบเกมราโยทำเงินไปที่สองเกมแล้วก็ผ่านลบไปที่สามเกมนะครับส่วนฝั่งเซบีย่าฟอร์มห้านัดหลังสุดเซบีย่าชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปที่สามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เซบีย่าเปิดบ้านเสมอกับโอซาซูน่าไปที่สกอร์หนึ่งประตูหนึ่งการทำเงินของเซบีย่าในรอบห้าเกมเซบีย่าผ่านทำเงินไปที่หนึ่งเกมแล้วก็ผ่านลบไปที่สี่เกมนะครับซึ่งในราคาคู่นี้นะครับก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างราโย่ บาเยกาโน่ต่อที่ราคาปปราคาหน้าตอนนี้ก็อยู่ที่ราโยต่อที่ราคาปปนะครับถ้าเราไปต่อฝั่งราโยราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดห้า ถ้าเราไปลองฝั่งเซบีย่าราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์หก นะครับก็ซึ่งคู่นี้ครับถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าราโยเนี่ยดูดีกว่าเซบีย่าพอสมควรนะเนื่องจากเซบีย่าฤดูกาลนี้ผลงานไม่ดีเลยนะครับแต่ว่า head to head นะครับคู่นี้เจอกันทีไรก็มักจะเป็นเซบีย่าทำผลงานได้ดีกว่าบวกกับภาพรวมของฟอร์มการเล่นนะครับจะเห็นได้ชัดเลยว่าทั้งสองทีมอยู่ในช่วงที่ฟอร์มค่อนข้างจะตกอย่างแรงโดยเฉพาะเจ้าบ้านอย่างราโยที่ในรอบห้าเกมสุดไม่เคยเอาชนะใครได้เลยอย่างทีมเยือนอย่างเซบีย่าเนี่ยก็ยังมีเกมที่ชนะให้เห็นบ้างนะครับฉะนั้นจากภาพรวมและราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นเจ้าบ้านอย่างราโยต่อที่ราคาปปส่วนตัวผมมองว่าวันนี้ดูฝั่งเจ้าบ้านอย่างราโยที่ในช่วงหลังเนี่ยฟอร์มเริ่มแผ่วถึงแม้ว่าเซบีย่าจะอาการหนักพอกันแต่ผมก็ยังมองว่าด้วยทีเด็ดที่ขาดของฝั่งเซบีย่ามีตัวรุกที่ค่อนข้างจะน่ากลัวบวกกับเกมรับของเจ้าบ้านอย่างราโยก็มักจะเป็นปัญหาฉะนั้นผมมองว่าในเกมนี้ถึงแม้ว่าเซบีย่าอาจจะไม่บุกมาเก็บสามแต้มได้แต่ลึกแล้วผมมองว่าวันนี้เซบีย่าจะบุกมายันเสมอได้คู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างเซบีย่ามีดีบอลที่จะแบ่งหนึ่งแต้มออกไป ฟันธง เราไปกันที่คู่ที่สี่นะครับข้ามไปกันที่ศึกพรีเมียร์ลีกในค่ำคืนวันนี้ก็จะมีหนึ่งคู่และจะเป็นไฮไลท์ประจำวันนี้ด้วยจะเป็นคู่ระหว่างผึ้งพิฆาตเบรนท์ฟอร์ดจะไปบ้านต้อนรับการมาเยือนของเรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนาม จี Tech Community Stadium จะเตะกันในเวลาตีสามตรงนะครับเรามาดู rate ราคาคู่นี้กันก่อนเลยนะครับ rate ราคาคู่นี้ครับก็ดูเหมือนว่าจะเป็นทีมเยือนอย่างซิตี้ต่อที่ราคาลูกกลมลูกครึ่งจาก rate ราคาเนี้ก็ถือว่าราคานี้ค่อนข้างจะแข็งเอาเรื่องเลยนะราคาณตอนนี้ก็ยังอยู่ที่ซิตี้ต่อที่ราคาลูกกลมลูกครึ่งถ้าเราไปลองฝั่งเบรนท์ฟอร์ดราคาน้ำจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์สาม ถ้าเราไปต่อฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ราคาน้ำจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปดแปด นะครับก็คู่นี้ครับเป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานที่ผ่านมาถือว่าแตกต่างกันอย่างลิบลับเบรนท์ฟอร์ดรั้งอันดับที่ สิบห้า ของศึกพรีเมียร์ลีกแข่งไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัดมีอยู่ ยี่สิบสอง คะแนนเพียงเท่านั้นเทียบกับแมนซิตี้ที่ผลงานดีวันดีคืนซิตี้อยู่อันดับที่สองแข่งไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัดมีอยู่ สี่สิบหก คะแนนนะครับส่วน head to head เนี่ยคู่นี้เคยเจอกันอยู่ สี่ ครั้งนะครับเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะไปได้สองครั้งแล้วก็เป็นซิตี้เอาชนะไปได้สองครั้งโดยที่เกมล่าสุดที่ทั้งสองทีมนี้ที่เคยเจอกันก็ไม่น่าเชื่อเป็นฝั่งเบรนท์ฟอร์ดเอาชนะแมนเชสเตอร์ซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูศูนย์เมื่อเดือนพฤษภาคมปีที่แล้วนะครับส่วนฟอร์มการเล่นภาพรวมที่ผ่านมา ห้า นัดหลังสุดในฤดูกาลฟอร์มการเล่นสังเกตจะชัดเลยนะต่างกันอย่างพอสมควรเลยฝั่งเบรนท์ฟอร์ดนะครับชนะได้หนึ่งเสมอสองแล้วก็แพ้ไปที่สองเกมซึ่งเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่เบรนท์ฟอร์ดนะครับไปแพ้กับสเปอร์ไปที่สกอร์สามประตูสองการทำเงินของเบรนท์ฟอร์ดนะครับในรอบห้าเกมนี้เนี่ยเบรนท์ฟอร์ดทำเงินได้สองเกมแล้วก็ผ่านลบไปที่สามเกมส่วนฝั่งแมนซิตี้ในรอบห้าเกมสุดฟอร์มการเล่นก็ถือว่าค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องในรอบห้าเกมซิตี้ชนะมาห้าเกมรวดเลยนะครับแล้วก็เกมล่าสุดก็เป็นเกมที่ซิตี้เปิดบ้านเอาชนะเบอร์ลี่ไปได้ด้วยสกอร์สามต่อหนึ่งการทำเงินของซิตี้ในรอบเกมซิตี้พาทำเงินไปที่สามเกมแล้วก็พาลบไปที่สองเกมนะครับซึ่งถ้าเรามาดูความพร้อมของเกมในวันนี้ของทั้งสองทีมฝั่งเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดภายใต้การคุมทีมของโทมัสแฟรงค์วันนี้ครับเบรนท์ฟอร์ดก็เรียกได้ว่ายังคงมีปัญหาตัวผู้เล่นเจ็บค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นลิโก้เฮนรี่ไบอันอิบโมอารอนฮิกกี้แล้วก็คิวินเชตสามรายที่ยังคงติดภารกิจรับใช้ทีมชาติอยู่ก็จะเป็นยูอันวิซ่าแฟรงค์ออนเยกาแล้วก็ซามันกอดดอตนะครับส่วนฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ภายใต้การคุมทีมของเป๊ปกัวร์ดิโอลาวันนี้ซิตี้ก็ full team ไม่มีรายงานตัวผู้เล่นบาดเจ็บและติดโทษแบนแต่อย่างใดเลยนะครับโดยที่วันนี้ครับคาดว่าเบรนท์ฟอร์ดจะมาในระบบ สาม ห้า สอง นะครับแนวรับก็จะมีมาร์คฟิกเคนจะคุมบัญชาการในเกมรับแนวรับสามคนครับวันนี้ก็จะมีนาธานคอลินเอธานเป็นน็อกแล้วก็เบนมีนะครับโดยที่ตรงกลางห้าคนเนี่ยฝั่งวิงแบ็กฝั่งขวาก็จะเป็นแมตต์เลิฟสเลปโลมาเซนฝั่งซ้ายก็จะใช้ซิกเอลเลเกลอนโดยที่ตรงกลางสามคนคาดว่าจะเป็นมัตติยเจนเซนคริสเตียนโนกาดแล้วก็วิทลียาเนลคู่หน้าวันนี้คาดว่าจะใช้เนออโมปายจะเล่นหน้าคู่กับอีวานโตนี่ ส่วนฝั่งทีมเยือนครับแมนเชสเตอร์ซิตี้วันนี้ครับคาดว่าซิตี้จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ผู้รักษาประตูก็จะเป็นเอเดซอนโมเรสแนวรับสามคนครับก็จะมีรูเบนดิอาสนาธานอาเก้และก็จอสโกกัวเดียวโดยที่ตรงกลางสี่คนนะครับริมเส้นฝั่งขวาก็จะเป็นฟิลโฟเดนฝั่งซ้ายจะใช้เชลมี่โดกูนะครับมิดฟิลด์คู่กลางคาดว่าจะเป็นโรดี้จะเล่นคู่กับแบร์นาร์โดซิวาเพลย์เมเกอร์วันนี้สองตัวคาดว่าจะใช้เควินเดอบอยจะเล่นคู่กับโอลินอัลวาเรสที่เล่นเป็นหน้าต่ำหน้าเป้าก็จะวางเออร์ลิงฮาแลนด์จะลงล่าตาข่ายในวันนี้ก็ถ้าเทียบกันแล้วครับไม่ว่าจะมองมุมไหนฝั่งขุมกำลังของฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมเยือนเนี่ยก็ดูเหนือกว่าฝั่งเจ้าบ้านอย่างเบรนท์ฟอร์ดอยู่หลายช่วงตัวเลยบวกกับสถิติ ทุกๆอย่างในวันนี้มันเทไปทางฝั่งแมนซิตี้ทั้งหมดเลยนะครับถึงแม้ว่าซิตี้ในเกมที่แล้วจะไม่กินราคาแต่ก่อนหน้านี้ซิตี้ก็มีฟอร์มค่อนข้างจะโหดเอาเรื่องจนครับจากภาพรวมและราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นฝั่งทีมอย่างซิตี้ต่อที่ราคาลูกครึ่งผมมองว่าจากราคานี้เนี่ยฝั่งซิตี้นะน่าจะเอาชนะเบรนท์ฟอร์ดไปได้อย่างไม่ยากย้ำว่าอย่างไม่ยากนะเนื่องจากแมนเชสเตอร์ซิตี้ก็ยังอยู่บนเส้นทางลุ้นไล่ล่าแชมป์กับลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ฉะนั้นครับในทุกๆเกมของแมนซิตี้ก็ยังคงต้องเน้นต่อไปในทุกๆเกมแล้วก็ยังคงต้องเน้นลูกได้เสียกันต่อไปอย่างที่บอกครับวันนี้ซิตี้จำเป็นที่จะต้องยิงสองเม็ดถึงจะได้กินเต็มผมมองว่าศักยภาพทีมคุณภาพทีมของซิตี้วันนี้จะทำได้และจะเป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้จะยิงเกินเรทราคาที่ต่อรองฟันธง เราไปกันที่คู่ที่ห้านะครับปิดท้ายกันที่ศึกโปรตุเกสซุปเปอร์ลีกในคู่นี้นะครับก็จะเป็นคู่ระหว่างกาซาเปียจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเบาวิสต้านะครับคู่นี้ครับจะเตะกันที่สนามเอสอาโดปินามันนิเกจะเตะกันในเวลาตีสามสิบห้านะครับเรามาดูผลงานบนตารางคะแนนของทั้งสองทีมนี้กันหน่อยนะครับเจ้าบ้านครับกาซาเปียอยู่อันดับที่สิบสามแข่งไปแล้วสิบเก้านัดมีอยู่สิบเก้าคะแนนส่วนฝั่งบาวิสต้าอยู่อันดับที่สองแข่งไปแล้วสิบเก้านัดมีอยู่ยี่สิบคะแนนนะครับก็เป็นฝั่งบาวิสต้ามีคะแนนมากกว่ากาซาเปียอยู่ที่หนึ่งคะแนนเพียงเท่านั้นสถิติ head to head คู่นี้เคยเจอกันอยู่สี่ครั้งนะครับก็เป็นกาซาเปียเอาชนะไปได้สองครั้งแล้วก็เสมอกันไปสองครั้งโดยที่ในรอบสี่เกมหลังสุดที่ทั้งสองทีมนี้ได้เคยเจอกันฝั่งบาวิสต้าไม่เคยเอาชนะกาซาเปียได้เลยครับฟอร์มโดยรวมที่ผ่านมาห้านัดหลังสุดในทุกรายการกาซาเปียเก็บชัยชนะไปได้หนึ่งแล้วก็แพ้ไปที่สี่เกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่กาซาเปียนะครับบุกไปแพ้กับสปอร์ติ้งลิสบอนไปที่สกอร์แปดประตูศูนย์การนำเงินของกาซาเปียในรอบเกมกาซาเปียพาทำเงินไปที่หนึ่งเกมแล้วก็พาลบไปที่สี่เกมนะครับส่วนฝั่งบาวิสต้าฟอร์มห้านัดหลังสุดบาวิสต้าชนะไปหนึ่งเสมอหนึ่งแล้วก็แพ้ไปที่สามเกมเกมล่าสุดก็เป็นเกมที่บาวิสต้าเปิดบ้านแพ้กับปอร์ติโมเซ่ไปที่สกอร์สี่ประตูหนึ่งการนำเงินของบาวิสต้าในรอบห้าเกมบาวิสต้าครับพาทำเงินไปที่สองเกมยกไปหนึ่งเกมแล้วก็พาลบไปสองเกมนะครับซึ่งเดี๋ยวราคาคู่นี้ก็เปิดมาที่ฝั่งเจ้าบ้านอย่างกาซาเปียต่อที่ราคาปปบางสำนักก็เป็นราคาเสมอนะครับซึ่งราคาณตอนนี้ก็มาอยู่ที่กาซาเปียต่อที่ราคาปปนะครับถ้าเราไปต่อฝั่งกาซาเปียราคาน้ำเจอที่ หนึ่งจุดเก้าห้า ถ้าเราไปลงฝั่งบาวิสต้าราคาน้ำเจอที่ หนึ่งจุดเก้าสี่ ก็นั่นครับคู่นี้เป็นการเจอกันของทั้งสองทีมที่ผลงานในลีกฤดูกาลนี้ก็ถือว่าเป็นทั้งสองทีมผลงานค่อนข้างจะสูสีกันอย่างแรงกาซาเปียมีคะแนนน้อยกว่าบาวิสต้าทีมเยือนอยู่ที่หนึ่งคะแนนแล้วก็บาวิสต้ามีอันดับมากกว่ากาซาเปียอยู่ที่หนึ่งอันดับเพียงเท่านั้นเองนะครับ Head to Head ก็เป็นกาซาเปียทำผลงานได้ดีกว่าแต่ว่าภาพรวมของฟอร์มการเล่นก็ถือว่าทั้งสองทีมมีฟอร์มการเล่นที่ค่อนข้างจะห่วยแตกด้วยกันทั้งคู่กาซาเปียครับชนะได้เกมเดียวจากห้าเกมหลังสุดก็ไม่ต่างจากบาวิสต้าทีมเยือนที่เก็บสามแต้มได้หนึ่งเกมจากห้าเกมหลังสุดเช่นเดียวกันนะครับฉะนั้นจากภาพรวมและราคาที่เปิดมาในวันนี้เป็นฝั่งเจ้าบ้านอย่างกาซาเปียต่อที่ราคาปอส่วนตัวผมมองว่าในเกมวันนี้เนี่ย ฝั่งกาซาเปียนะดูดียามที่ได้เล่นในบ้านแต่เกมนี้มาเจอกับบาวิสต้าด้วยทั้งสองทีมมีเกมการเล่นและผลการเล่นเนี่ยไม่สู้ดีเท่าไหร่ผมมองว่าเกมนี้ก็มีโอกาสสูงมากที่ทีมเยือนอย่างบาวิสต้าจะบุกมาแบ่งหนึ่งแต้มออกไปได้เนื่องจากเจ้าบ้านก็ผลงานห่วยแตกเกมนี้ถ้าจะเลือกทำเงินผมมองว่าไปอยู่บาวิสต้าทีมเยือนอย่างน้อยๆผมมองว่าวันนี้บาวิสต้าจะพาได้กินครึ่งหนึ่งคู่นี้ผมขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนอย่างบาวิสต้าจะบุกมาแบ่งหนึ่งแต้มออกไป ฟันธง ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับห้าคู่ที่ผมได้เลือกมาวิเคราะห์ในวันนี้นะครับทั้งห้าคู่เพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรเพื่อนๆชอบคู่ไหนเป็นพิเศษก็ลองคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับและทั้งหมดทั้งห้าคู่ในวันนี้ผมจะสรุปสั้นๆอีกหนึ่งรอบ คู่แรกครับเรอัล ซาราโกซ่ากับสปอร์ติ้งคิกอนคู่นี้เรเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างซาราโกซ่าต่อที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่ซาราโกซ่าคู่ที่สองครับโรม่ากับกาญารี่คู่นี้เรเปิดมาเป็นโรม่าเจ้าบ้านต่อที่ราคาลูกคุ้มลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่โรม่าคู่ที่สามราโย่ บาเยกาโน่กับเซบีย่าคู่นี้เรเปิดมาเป็นเจ้าบ้านอย่างราโยต่อที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่ทีมเยือนอย่างเซบีย่าคู่ที่สี่เบรนท์ฟอร์ดกับแมนเชสเตอร์ ซิตี้คู่นี้เรเปิดมาเป็นทีมเยือนอย่างแมนซิตี้ต่อที่ราคาลูกคุ้มลูกครึ่งคู่นี้ผมขอเลือกต่อไปที่แมนเชสเตอร์ ซิตี้และคู่ที่ห้ากาซาเปียกับเบาวิสต้าคู่นี้เรเปิดมาเป็นกาซาเปียเจ้าบ้านต่อที่ราคาปอคู่นี้ผมขอเลือกลองไปที่เบาวิสต้า กับผมนะครับจ๊อช ฟันธงบอลเด็ดน่าลงทุนก็อยากจะฝากช่องทางในการติดตามที่ YouTube ช่องนี้เลยนะครับดูบอลหลังบ้านก็อยากจะฝากให้เพื่อนๆทุกๆท่านช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปวิเคราะห์ฟุตบอลต่อไปนะครับการวิเคราะห์ฟุตบอลเป็นเพียงแนวทางเพื่อประกอบการตัดสินใจของท่านถ้าหากว่าชอบก็จัดไปถ้าหากว่าขัดใจก็กดสก็ได้สำหรับวันนี้ผมจอร์จก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ใน อี พี หน้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ สวัสดีครับ